เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะครับ คันนี้เป็น XMax นะครับ รถเพิ่งจะวิ่งมาแค่ หนึ่งร้อยสิบสี่ กิโลเท่านั้น นะครับ เดี๋ยวเราไปดูน้ำมันเครื่องกันดีกว่าว่า ถ่ายออกมาแล้วเนี่ย สีจะเป็นยังไงกันนะครับ เอาละอันนี้ผมอยู่กับน้องหมู เดี๋ยวให้น้องหมูถ่ายเลยนะฮะ โอ้ยดำแล้วเนอะ มีเศษแล้วนะเนี่ย ดูสิ เห็นไหมเห็นไหมมีเศษนะเนี่ย มีโลหะออกมานะครับ ใครบอกว่า รถรันอินไม่ต้องถ่ายเนี่ยฮะ มาดูได้เลย นะครับ มีเศษเลย ช่างบีมาดูได้เลยเนี่ย ช่างบีเนี่ย น้ำมันร้อยสิบสี่โลนะครับ เป็นโลหะออกมาเต็มเลยเห็นไหมครับ และใครบอกว่ารอพันโลผมไม่เอาคนหนึ่งนะฮะ เห็นเห็นนะครับ ไม่เท่านี้เลย ดูดิ เนอะ
ใช่ใช่
ดูดิ เนี่ยที่ผมบอกนะครับ วันแรกที่เราได้รถมาเนี่ย นะครับ ผมขี่กลับมาสี่สิบกว่าโลเนี่ย ต้องบอกว่าที่ตาแมวเนี่ย น้ำมันเป็นฟองเลย อ่า ดู เหมือนเศษออกมาเต็มเลยอ่ะ คือถ้าใช้ต่อ พันโลนี่ไม่ไหวนะ สิบเท่าอ่ะ นะครับ
เป็นไม่ไม่ไม่เนี่ย
เป็นเม็ดๆเต็มเลยนะนี่ คลิปนี้ก็จริงๆตอนแรกจะถ่ายเล่นๆนะเนี่ย คิดว่าไม่มีอะไร เพราะว่าเราดูที่ตาแมวอ่ะ มันก็ใสปกติ
ใช่พี่ แต่ว่าถ่ายออกมาเป็น
อืมพอถ่ายมาอย่างนี้นี่ แทบจะเปลี่ยนกองเลย แต่ไม่เป็นไรครับ ดู อือ นี่ครับ ชัดเจนนะฮะ นี่ รถยังใหม่นะครับ นะ ดูชัดๆ อ่าผมถอยออกมานี่ ดู
เรียบร้อย
ดู
ขับเวฟ XMAX ตับตาย
อ่า นี่ถ้าไม่ถ่ายเนี่ย ก็ลองคิดดูแล้วกันนะครับ นะ ก็ วี ไนน์ Race Shop เหมือนเดิม หลังจากที่เล่น Mazda เรามาเล่น
มาห้า
Yamaha กันบ้างนะฮะ นี่ ดูสีน้ำมันครับ ชัดๆ นะฮะ ก็อย่างที่เห็นไมล์นะครับ เมื่อสักครู่ หนึ่งร้อยสิบสี่ โลเท่านั้น แล้วก็ไม่ได้ซัดตลอดทางด้วย เอาล่ะ ก็ตามนี้นะครับ เดี๋ยวเราเติมน้ำมันใหม่เข้าไปแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับ